กลับมาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะ แล้วก็จะมาหาอะไรกินกันนะคะ วันนี้ได้แซลมอน แซลมอนอีกแล้ว ไปขู่เข็นเอาแซลมอนเข้ามาวันนี้ นะเมื่อวานนี้ไปเอาไวน์มานะ ก็คงไม่พ้นร้านเดิมนะคะร้านโซน่านะคะ โซน่าแม่ไทยค่ะ นะคะ ได้ความอนุเคราะห์นะคะ จากร้านแม่ไทยโซน่าของเรานั่นเอง แต่บอกเลยว่าแซลมอนสดและสวยมากวันนี้นะ จริงๆก็ทุกวันนะคะ แต่ตัวเองไม่ได้ไปบ่อย นะคะ วันนี้มีโอกาสได้ไป นะคะ เขาก็ใจดี นะ ให้แซลมอนสดๆเรามา กินกับแก้มนะคะ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ พรุ่งนี้ตื่นสายได้นะ อืม อืม บอกเลย อร่อย เลิศ มนุษย์แม่ และ มนุษย์เงินเดือน มันก็คงจะไม่มีอะไรที่จะ ดีไปกว่านี้แล้วเนาะ อ่าถ้าอยากจะผ่อนคลายกับตัวเอง แต่อยากที่ทำงานเหนื่อยๆเหนื่อยทั้งวันอย่างเงี้ยนะคะ ใครหลายๆคนอาจจะ อาจจะไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์หรอก แต่พูดถึงก็อ่าอย่างน้อยก็คืออ่าคนเป็นแม่นะคะก็จะไม่ต้องตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะไปรับส่งลูกไปโรงเรียน นะปกตินี่ตื่นหกโมงทุกวันนะคะต้องไปรับตื่นหกโมงทุกวันที่จะต้องไปส่งเขาไปโรงเรียน ซึ่งบอกเลยค่ะว่าคือปกติเราก็เป็นคนนอนยากอยู่แล้วเนาะ นอนยาก พอนอนยากมันก็กว่าจะได้หลับกว่าจะได้นอนมันก็ดึกมากแล้วแล้วก็ ตื่นแต่เช้าอีก แต่เช้าไม่เท่าไหร่นะคะ กลับมาก็ต้องทำนู่นทำนี่ทั้งวันเหน็ดเหนื่อย กว่าจะเสร็จเนาะกว่าจะผ่านพ้นแต่ละวัน การใช้ชีวิตนะ ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเรา โอเค แต่ว่าความ มันก็มีความแตกต่าง มีดีและไม่ดีอะเนาะแต่พูดถึงว่าการใช้ชีวิตที่นี่ชีวิตต่างแดน ก็ต้องปรับตัวเยอะมาก ปรับตัวค่อนข้าง จะมากทีเดียวนะคะ นะ โดยเฉพาะถ้าเราอยากจะกิน อยากจะกินอาหารแซ่บๆ รสชาติเด็ดๆ บอกเลยว่าต่างประเทศ ไม่มี ไม่มีตลาดโต้รุ่ง เหมือนอย่างบ้านเรานะคะ เราก็ต้องบันดาล บันดาลให้ตัวเองอะเนาะสรรหาให้ตัวเอง แย่ค่ะ น้ำจิ้มแบบแดงๆ อืม พริกนี่ก็มาจากเขาอีกอะ ปั่นให้เรียบร้อยนะ ต้องขอบคุณมาก อืม อร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์มาก บอกเลย อืม นี่ถ้าไม่ติดว่าถ้าเปิดเพลงแล้ว ลูกๆจะลงมาแจมด้วยเนี่ย เปิดไปแล้วนะเนี่ย แต่กลัวค่ะ กลัวจะลงกันมาลงมาแจมกัน มันคงไม่ไหว รับมือไม่ได้ เพราะมาม่าก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว นางล็อกเก้ ฮัลโหล อืม ช่วงเวลาหนึ่ง คนไม่กวนหมาก็กวนนะคะ หนูจ๋า ฮัลโหล เออ เนี่ยค่ะ แต่ละวันของดิฉัน ถ้าจะสงบสุขก็สงบได้ไม่นานนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ นะ เหนื่อยกับลูกเหนื่อยกับผัว เหนื่อยกับ อะไรก็ไม่รู้ เสาร์อาทิตย์บวกเพิ่มค่ะ ครับ วันศุกร์สุดหรรษานะคะ ทุกคนมีความสุขเยอะๆนะคะ